สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่หนังสือเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัยโล่สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี พบกันเป็นประจำทุกวันกับซีรีส์วาไรตี้ของชีวิต สามารถใช้ผสมผสานในการประกอบธุรกิจและการดำเนินชีวิตได้ วันนี้เสนอเรื่อง เรื่องเล่าขานที่ยังทรงคุณค่า ผู้ฟังทุกท่านครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจากต่างประเทศนะฮะ มีผู้ขีดเขียนเอาไว้ แล้วก็แปลเข้ามาเป็นภาคภาษาไทยนะครับ หลายท่านคงรู้จักคานธี คานธีนั้นเป็นผู้นำนะฮะ ทาง ประเทศอินเดียที่มีชื่อเสียงมากนะฮะ อาหิงสานะฮะ หลายท่านคงเคยได้ยินเนาะ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าขานที่พูดถึงกันอยู่เสมอนะครับ ไม่เคยล้าหลังลงเลย ซึ่งมันมีแง่คิดมุมมองแฝงตัวอยู่ ลองฟังกันดูนะครับ เรื่องมีอยู่ว่า คานธีสมัยที่เรียนอยู่ที่ประเทศอังกฤษฮะ ถูกอาจารย์ที่นั่นดูถูกเหยียดหยาม ด้วยความที่เป็นคนอินเดีย แล้วก็เป็นคนที่มีผิวสี วันหนึ่งอาจารย์นั่งกินข้าวอยู่ที่โรงอาหารครับ คานธีถือจานเดินมาร่วมโต๊ะด้วย อาจารย์เนี่ยก็แสดงท่าที แล้วก็เอ่ยปากออกมานะฮะ ด้วยท่าทางที่รังเกียจว่า คานธี เธอไม่รู้ใช่ไหม ว่าหมากับหงส์ไม่กินข้าวด้วยกัน คานธีถึงกับนิ่งไปสักพักหนึ่งเลยฮะ แล้วก็ยกจานเดินไปนั่งที่อื่น พร้อมหันกลับมากล่าวว่า ครับอาจารย์ งั้นผมบินไปที่อื่นก็ได้ ทุกท่านครับ อาจารย์โกรธมาก คิดในใจว่าต้องเล่นงานคานธีให้ได้ วันหนึ่งในห้องเรียน อาจารย์ตั้งคำถามขึ้นมาว่า หากมีกล่องสองกล่อง กล่องหนึ่งบรรจุความรู้ อีกกล่องหนึ่งบรรจุเงินทอง คานธีเธอจะเลือกกล่องไหน คานธีตอบว่า เลือกกล่องที่มีเงินทองครับ อาจารย์ยิ้มแบบเย้ยๆ แล้วก็ตอบว่า ถ้าเป็นอาจารย์จะเลือกความรู้ คานธีนิ่งไปแป๊บเดียวฮะ แล้วก็ตอบว่าครับ คนส่วนใหญ่อยากได้ในสิ่งที่ตนเองนั้นไม่มี ทุกท่านคงนึกภาพออกใช่ไหมฮะว่าอาจารย์จะมีสีหน้าอย่างไร วันหนึ่งครับ มีการตรวจข้อสอบเกิดขึ้น ปรากฏว่า คานธีเนี่ยทำข้อสอบได้โดยไม่มีผิดเลยแม้แต่ข้อเดียวฮะ อาจารย์ไม่รู้จะทำยังไง ด้วยความเกลียดชังจึงเขียนลงไปในกระดาษคำตอบของคานธีว่า ไอ้งั่ง พอคานธีได้รับกระดาษข้อสอบกลับมาก็ตกใจมากเลยฮะ นั่งคิดสักพักหนึ่ง จากนั้นก็กลับไปบอกอาจารย์ว่า อาจารย์ครับ อาจารย์เซ็นชื่อแล้ว แต่ยังไม่ได้ให้คะแนนผมเลยครับ ทุกท่านคงนึกสีหน้าของอาจารย์ท่านนี้ออกใช่ไหมครับ เรื่องนี้สอนอะไรอะไรให้กับผู้คนในสังคมทั้งโลกใบนี้ครับในโลกใบนี้ยังมีคนแบบอาจารย์แบบนี้อีกมากทีเดียว ดังนั้นฮะเราควรจะรณรงค์เป็นคานธีในแบบฉบับของเรากันนะครับนั่นก็คือว่าจะต้องมีสติมีสมาธิแต่ก็ไม่ใช่ว่าโต้ไปซะทุกเรื่องนะฮะแต่ว่าอย่างเรื่องนี้เนี่ยคานธีท่านจะเป็นคนที่สงบนิ่งแต่เฉียบคมมากๆความหมายของเรื่องนี้นะฮะเชื่อมั่นว่าผู้ที่นำมาถ่ายทอดนั้นมีวัตถุประสงค์ที่อยากจะให้เรานั้นเนี่ยมีการครุ่นคิด ในการในเรื่องที่ทุกครั้งที่เราเจออะไรก็แล้วแต่ที่มาในลักษณะของเหยียดหยันเย้ยหยามอย่างเงี้ยครับควรจะมีสติ จากนั้น ก็ใจเย็นๆนุ่มๆล่มๆนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าโต้ตอบแบบรุนแรงเพียงแต่ว่ามนุษย์เราหากมีสติในการรับฟังนะครับจากนั้นก็ใช้ความชาญฉลาดทางปัญญาเนี่ยก็สามารถที่จะไปต่อได้ ในขณะเดียวกันย้อนมากลับมายังอาจารย์ท่านนี้นะครับในโลกใบนี้จะมีผู้คนบุคคลที่ลักษณะคล้ายๆกับอาจารย์ท่านนี้อีกเยอะมากทีเดียว ดังนั้นครับ ดับเบิลยู อาร์ ดี ซี เนี่ยจึงมีความหมายมั่นปั้นมือนะฮะว่าเราอยากจะช่วยกันรณรงค์ให้ โลกใบนี้ปราศจากการมันอาจจะยากเนาะแต่ว่าก็อยากจะทำเรื่องของการดูถูกเหยียดหยามนินทาว่าร้ายนำเรื่องคนอื่นมาพูดในแง่เสียหายหายหรือไม่ดีซึ่งมันนอกจากความสะใจมันเมามันในตัวของผู้พูดเนาะอย่างอื่นมันแทบจะไม่มีอะไรเลยครับท่านผู้ฟังครับฉะนั้นครับการที่เราเกิดมาเป็นผู้คนไม่คิดจะเหยียดใครหยามใครไม่ดูถูกไม่นินทาไม่นำเรื่องราวคนอื่นมาพูดมาว่าร้ายเนี่ยเชื่อว่าสังคมนั้นน่าอยู่และเป็นสุข การที่เราดำรงตนใช้ชีวิตอยู่ในสังคมถ้าจะพูดถึงผู้อื่นนะครับถ้าจะพูดถึงผู้อื่นขอเป็นเรื่องของการชื่นชมในแง่บวกในแง่ที่ดีสังคมนั้นน่าอยู่มากเลยนะฮะแต่ถ้าหากว่าเราคิดว่าจะดูถูกเหยียดหยามหรือนำเรื่องราวเข้ามาป้ายสีแล้วก็สู้นิ่งๆอยู่ในใจน่าจะดีกว่าเยอะนะครับสังคมจึงน่าอยู่ฉะนั้นครับดังที่บอกว่าเรื่องนี้น่าครุ่นคิดทั้งสองกรณีตัวของอาจารย์เป็นตัวอย่างที่ไม่ควรนำมาเป็นแบบอย่างส่วนเรื่องของคานธีก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่สามารถนำมาผสมผสานใช้ในการดำเนินชีวิตได้ดังนั้นครับเมื่อเราได้ฟังเรื่องราวดีๆแบบนี้เรานำมาปรับประยุกต์บอกต่อรวมถึงตระหนักตนวันข้างหน้าไม่ว่าจะเจอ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 หรือเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับเราก็สามารถเดินหน้าต่อได้อย่างทรนงเพราะเรามีวิธีคิด นี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาส่งมอบให้ทุกวัน วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับผู้ที่ประสงค์ที่จะติดต่อสื่อสารพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หก หนึ่ง หก หก ห้า อาจารย์หน่องณัฐนัย โลสุวรรณจาก ดับเบิลยู แอล ดี ซี ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ สวัสดีทุกๆท่านพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้